คือลี่เห็นคุณอีฟคุณอ้นเนี่ยไปรีวิวร้านอาหารเขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดร้าน อาหาร
สตรีตฟูด
Street food
ร้านอาหารข้างๆทางร้านสตรีทฟู้ดมันมีความพิเศษอะไรทำไมเราถึงจะสนใจแบบบะหมี่ป๊อกๆร้านข้างทาง
ผมโดนแฮ็กช่องหนึ่งล้านหกแสน sub ก่อน และอีกวันหนึ่งเนี่ย
สร้างใหม่เลย
สร้างใหม่เลย แล้วก็ทำใหม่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 โดยแนวคิดว่าเฮ้ยเราลองออกไปเดินเล่นกันดูดิ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่มันทำมาสิบปีครับมันจะมี preset อยู่ประมาณหนึ่งแต่เดาไม่ได้หรอก
อืม
แต่เดาแค่ว่าคอนเทนต์ไหนคนจะเห็นไวสุดเอาร้านอาหารอะโปะหน้าไว้
อืม
แต่ว่าเราจะ present การพูดคุยปกติของเราเนี่ย
อืม
ผ่านการไปกินข้าว ถ้าลองเจาะดีๆเนี่ยไม่ใช่รีวิว แต่เราออกไป research ชีวิตไอ้สิ่งพวกนี้แหละมันจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้เราได้ทำอะไรต่อ
อืม
อืม ๆ
เราก็เริ่มมองหา subject อื่นแล้ว เราก็เลยไปนึกถึงเมื่อก่อนอ่ะมันมีบะหมี่ป๊อกๆเว้ยแล้วไม่ได้กินนานแล้วอ่ะเราออกไปหาไอ้นี่กันป่ะ
อืม
เรานึกถึง mood เก่ามันก่อนนะว่า เมื่อก่อนน่ะเราเจออะไรมันบ้าง
ใช่
เรา เราต้อง เราจะกินมันยังไง เราจะกินมันตอนไหน เราต้องใช้อะไรไปกิน
อืม
แล้ว mood พวกเนี้ย ตอนเนี้ยมันกลายเป็นของ Vintage
เราทำไปอีกสาม อี พี เฮ้ยมันมีคนรู้สึกเหมือนเราอะเริ่มมีคนสนใจครับไอ้นี่แสดงว่ามันไปต่อได้วะแล้วเราคุยกันเลยว่าถ้ามีคนทักเราเรื่องบะหมี่ป๊อกๆเมื่อไหร่นะโดนเลย
ใช่เลย
โดนเลย
ภาษาพวกผมว่าเข้าล็อก
เข้าล็อกแล้ว
เข้าล็อก
เข้าล็อก